เราก็มา รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปงานกาชาดนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พรุ่งนี้ ยี่สิบสอง เป็นวันสุดท้าย เราก็ลองดูนะครับว่าคนจะเยอะแค่ไหน โอ้โห คนเยอะมากเลยนะครับ ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตรงนี้หน้า บรมรูปรัชกาลที่หกนะครับ เราก็รอเตรียมตัวเข้าไปในสวนลุมพินี โอ้วันนี้นะผู้คนพลุกพล่านมากเลยนะครับ ที่นี่คือบรรยากาศงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมก็มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะฮะ อ๋อ รัชกาลที่หกสวนลุมพินี บรมรูปรัชกาลที่หก อ๋อ อุจจาระ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดพรุ่งนี้วันสุดท้าย ใช่ครับ โอ้ผู้คนมืดฟ้ามัวดินเลยนะครับ วันสุดท้าย ใกล้ๆวันสุดท้าย แกรี่ไปหาเพื่อนไหม เพื่อน อยู่เฟนอะ หน่วยงานต่างๆก็มาออกร้านกันเยอะเลยนะครับ นี่กองทัพบกครับ กรมพลาธิการทหารบก
ใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วแต่อาการนะครับผม
ร้านสมาคมภริยาทหารเรือครับรับรางวัลนะครับ
นี่ก็คือร้านสมาคมทหารเรือนะครับ ผู้คนเนี่ยโห
มาครับมา
รอเข้าแถวยาวมาก
ขยับมาเรื่อยๆนะฮะ
สนุกสนานดีจังนะฮะ
โอ้กระทะไฟฟ้าก็ได้ คุณพี่กระทะไม่ใหม่ขออนุญาตครับขออนุญาตเลยครับ
จ๋า เออเอาเข้าเหรอ เข้าก็เข้าไป ตอนนี้ก็กำลังเข้าแถวรอเข้าไป ร้านของสมาคมภริยาทหารเรือนะครับ เรา เอฟ ซี ทหารเรือจริงๆครับ เอ้
คุณคือผู้โชคดี
มา หมายก็คน
ซื้อบัตรต่อแถวเลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ต่อคิวด้านในนะครับ
หลั่งไหลเข้ามายังไม่ขาดสายเลยนะครับ
ต่อคิวด้านในได้เลย
ถึงแล้วครับทหารอากาศครับ เป็นการจัด บริหารจัดการเรื่องของขยะได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ หลอดแล้วก็พลาสติกก็แบ่งแยกให้ชัดเจนนะฮะ ตรงนี้เรามาถึงบริเวณ เอ่อวงเวียนน้ำพุนะครับ
นะคะคุณพ่อคะเมื่อคืนนี้สนุก
เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรให้ ชมมั่งเผื่อมีอะไรให้น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
เสียงก็ดังระงมไปทั่วเลยนะครับ
ได้ต้นยางนานะคะ ซื้อสินค้าร้านเราแถมให้ไปเลยต้นยางนาเอาไว้ไปปลูก
อันนี้โครงการ ทหารพันดี
ใช่แล้วนะคะ
กี่บาทเราก็แถม
มาถึงวันนี้แล้วเราก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่า ซื้อเท่าไหร่เราก็แถมเบบี้ยางนา
ใช่ค่ะ
ซื้อครบห้าร้อยนะคะ เราจะแถมที่ดิน
เอาไว้ไปปลูกต้นยางนาด้วยหนึ่งพันไร่
อ่า ยกภาระที่การให้เขาไปเลยนะ
ใช่ค่ะ เราจะยก
ว้าวว้าว
ให้เขาไปเลย
มีการจัดการขยะได้ระดับหนึ่ง
บูธไอติม
นะครับ
แถมพ่อค้าไอติมไปด้วย
ยังไม่แถม
ได้หมด
อ๋อยังไม่แถมเอาแค่บูธไปก่อน
ถ้าซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราถึงจะแถมพ่อค้าไปด้วย
อ่า แถมพ่อค้าไปด้วยเอาไปขายด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะนั่งได้ค่ะคุณแม่ค่ะเชิญค่ะ
แต่ระวังหงายปากหงางนะคะ
ระวังไงรู้ได้ยังไงเจ้าหน้าที่
ณจุดนี้ก็คือโอวัลตินครับ เป็นที่นิยมนะฮะ อันนี้การไฟฟ้า ว้าวว้าว นี่น่าจะมีรางวัลใหญ่รางวัลเยอะนะครับ คนรอคิวเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ
การบรรจุลูกปิงปองรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองสองรางวัลนะคะรวมไปถึง
สุดยอดเลยครับ
ที่เหลืออีกสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดรางวัลลงใหม่ๆในทุกๆรอบค่ะ
อ๋อเขาเข้าเป็นรอบๆ
น้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้งสูตรพริกกะเหรี่ยง
เดี๋ยวผมก็จะแวะทานแตงโมปั่นนะครับอร่อยมากแก้วนี้
อ่าน้ำจิ้มสุกี้สูตรลดเกลือลดน้ำตาลลดโซเดียม
โอ้โห
แล้วมันมีสูตรใหม่ด้วยพี่ฟ้า
ใช่แล้วค่ะเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะปิ้งย่างสุกี้ชาบูค่ะ
อ่า ใช่แล้วครับผม
วันนี้นะคะขบวนมา
ใช ถูกต้องแล้ว
และนี่ก็คือบริเวณภายในงานนะครับสวนลุมจุดพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็มีการ ประดับไฟด้วยนะครับสวยงามเลยทีเดียว นะครับผมก็ หลบจากคนเยอะๆออกมาแล้วก็จะเดินทางกลับนะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆนะ ที่นี่คือสวนลุมพินีนะครับ งาน กาชาด เดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปเพื่อ นั่งรถไฟฟ้า ใต้ดินกลับ โอเค ก็มีมุมที่สวยงามอยู่หลายมุมเลยนะครับ
นี่ไงไปออกรถไฟฟ้าหมดเลยไง ไม่อ้อมนะ
ก็ได้ไงออกทางนี้ครับ ทศมราชานะครับ หลังจากผู้คนเดิน เที่ยวงานกาชาดเสร็จก็มาหยุดนั่งพักผ่อน หย่อนใจนะครับที่สวนหินนะครับ ตรงบริเวณใกล้ๆพื้นที่จัดงาน
วันนี้นะทางครอบครัวของเราได้ยกกระเป๋าเพื่อนองกบเบอร์ต่างมาไว้ที่งานกาชาดในครั้งนี้แล้ว
โอ้แกรี่ ทหารพิการ
จะปวดอะไรมานะ
<laughs>
ไหนครับฟิกซินโดรมผมฟิกซินโดรม
โอเคครับ เราก็ได้เดินทาง เที่ยวชมงานกาชาดจน รอบแล้วนะครับผมได้รับรางวัลใหญ่สองร้อยบาทพอดีเลยครับวันนี้ แต่ว่าได้เวลา กลับแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งสำหรับงานกาชาด ที่สวนลุมพินี ฮะ
เรามีทั้งนักล่ามือดีมือนิ่มมือเบามากและแถมหน้าตาดีมากๆด้วย
อ่าฮะ
รู้อยากเจอนะผมเชิญเข้ามาจากมาจองคิว
ที่นี่ของกรมการทหารช่างอ๋อ
เอออันนี้สิใช่
เข้าไหม เข้าไปได้ลูก ว้าวว้าว และแล้วนะครับ สุดท้ายผมก็ เดินเลาะแล้วก็เสียตังค์ จับรางวัล นะครับ ตรงนี้ก็คือบริเวณทางเข้านะครับ ตรง หลังพระบรมรูปรัชกาลที่หกนะครับ ก็ถือว่าสนุกสนานมีการทำบุญเกิดขึ้น
เป็นธรรมดาของคนที่มีความรักโลภโกรธหลงแต่สำหรับฉันตอนนี้ไม่รู้ว่ารักโกรธหรือว่ารักหลงทางหาทางกลับมาไม่เจอคนอื่นเขานอนด้วยกันแต่ลำพังฉันที่ยังนอนละเมอทำไมคำบนฟ้าเห็นว่าฉัน